ครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้อยู่กับผม ZENR ZENR ซิโน อันนี้ใครเนี่ย ลูกคุณนี่ใครอะ เอาเป็น 5v5 เนาะ ชึบ โอเคมาเจอกันตอนเริ่มเกมเลยเนาะ โอเคตอนนี้เริ่มเกมแล้วนะ วาร์ปกลับฐานเพื่อ ได้แค่เนี้ย แสดงว่ามันน่าจะเล่นไม่เป็นนะ ไปที่เดิมที่ โอเค ผมจะต้องออกอันนี้ให้ได้ อันนี้ ดูค่าสแตทมันดี เพิ่มพลังชีวิต 1,000 แล้วก็เพิ่มเลือด ทุกๆ5 วิ I wait for you, I wait for you. I wait for you. ลาลาเมลิส หลบได้ฟาร์มเอฟพีแป๊บ ฟาร์มแป๊บแอปอิน เออเออ เออ เออเอย ทุ่ง เรียบร้อยแอบแป๊บ รับในดงหญ้า เอาคนตาเอาต้านเวทนะ ฮิว เฮ้ย I wait for you, I wait for you. ไม่ออกจากป้อมเลยไหม เอาไว้ดิ ฟื้นมานาก่อน เสียเวลาว่ะ ถ้าคุณสังเกตตรงแผนที่ดีๆจะเห็นว่า หายของศัตรูหายไปเกือบหมดเลย ไอ้จะอ้าวโอ้โหหมาหมูนี่วะเฮ้ยเดี๋ยว double kill ได้ไหม double kill ได้ไหมหนึ่ง kill แล้วหนึ่ง kill แล้ว double kill double kill นะ หนึ่ง kill หนึ่ง kill ไอ้ ไม่ใช่กันเลย ตอนนี้ทีมผมอยู่ในขั้นวิกฤตแล้ว ไฟฟ้าต้องเข้ามาดู เลือด 10,000หรือ2 10,000กับ damage อีก 68 618 ปะวันพัน
An enemy has been defeated.
เฮ้ยเลนบนอ่ะ
Only the righteous will prevail.
เลนบนมากเลย ขอไปดูแป๊บโอเคปลอดภัยอยู่ แต่ห่วงเลนกลางมากกว่า
An ally has been defeated.
คือผมเพิ่งรู้นะว่าไอ้ที่ถ้าเราซื้อเนี้ย มันขึ้นทีละ3เว้ย นี่เคยดูนะ618ใช่ไหม นี่เคยดู ขึ้นทีละ3ยึดแม่ง โอ้ยเชิด
Victory is for the bold.
ไม่เป็นไรอย่างน้อยมันก็ไม่ได้ฆ่าดาร์กสลิงเกอร์ ดาร์ก คือถ้ามันไปฆ่าดาร์กสลิงเกอร์คือผมแพ้ 100%
Your team has destroyed a tower.
Let's fight for a better future.
โอ้สุดยอดปฏิบัติ สุดยอด วัดเฮ้ยติด เอา วะ เวียนะ
I shall fight.
โอเคกว่าจะเกิดเยอะไหมเอาค้าง บั๊กเนี่ย
Only the righteous will prevail.
โอเคได้ละ ต้องออกเกาะมันตาให้ได้
Enemy onslaught.
เฮ้ย
To victory.
อะไรกันเนี่ย เอา เฮ้ย บั๊กเอาชิบหาย เอา เฉย
Victory is for the bold.
ทำไมไม่ตีอ่ะ เฮ้ย เริ่มละ เริ่มดีเลยละ โอ้โห เน็ตเริ่ม drop แล้ว โอ้
I shall fight to my
โคตรแหลกเลยอ่ะ นะครับ เข้าไปข้างในกัน
Shut down.
Only the righteous will prevail.
โอ้ เป็นสีเหลืองก็ได้ โอ้ย
Rally to me.
ตอนนี้ห่วงเรื่อง กระแสเน็ตมากเลย
To victory.
อุ้ย ผมชนะนะ แต่ไม่ได้เปิดมาให้ดู
เถียงฉันออกมา อาน่าเอะใจจริงๆว่านางนั่นมันก็ก่อเรื่องอะไร แล้วมันก็จริงอย่างที่อาคิดด้วย เอ๊ะก็ มันจะมากเกินไปแล้ว นางนั่นมันจะพูด
โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่ได้กันเนาะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บจ๊ะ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 